ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงประสบการณ์ในการเข้าค่ายตอนม สามนะฮะ พูดถึงการเข้าค่ายแล้วก็ต้องมีการเตรียมของใส่กระเป๋า ไม่จะว่าจะเป็นชุดลำลองอุปกรณ์อาบน้ำหรือสิ่งของจำเป็นสำคัญ หลังจากที่ผมเตรียมของอะไรเสร็จแล้ว ผมก็เดินทางไปเข้าไปโรงเรียน แล้วเพื่อนผมก็ทักว่า
ทำไมเอ็งถึงใส่รองเท้าสีดำมาล่ะ ปกติเขาให้ใส่รองเท้าสีน้ำตาลไม่ใช่เหรอ เวลาใส่ลูกเสือ
ตอนนั้นผมก็เผลอใส่รองเท้าสีดำแต่ยังโชคดีที่เมียจะเอารองเท้ามาให้นะครับขอบคุณมากครับ พออะไรครบแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็เตรียมตัวไปค่ายนะฮะ พอถึงค่ายแล้วก็มีพี่ๆมาต้อนรับ แล้วก็ เออเขาก็พูดถึงบ้านพักที่เราต้องจะพักนิดหน่อยนะฮะ พอเขาบอกพี่ๆเขามาส่งแล้วผมก็มาดูข้างในของบ้านพักก็ใช้ได้อยู่นะฮะพักได้อยู่ พี่ๆจะดูแลค่ายก็บอกให้เราเปลี่ยนชุดไม่เป็นชุดลำลอง เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมกันตอนบ่ายๆนะฮะ พอเปลี่ยนชุดอะไรเสร็จพี่ๆที่ค่ายก็เริ่มให้ทุกคนทำกิจกรรมคือเดินทางไกลซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบยากลำบากมากครับ หมู่ที่ผมอยู่ในตอนนี้คือหมู่ที่สองมีพี่ไนท์ผมและคนอื่นๆที่พี่ไนท์เป็นหัวหน้า อ่าหัวหน้าหมู่ส่วนผมเป็นรองหัวหน้าหมู่ ในเวลาต่อมาผมก็เริ่มเหนื่อยแล้ว แล้วผมก็ถามพี่ไนท์ว่าใกล้ถึงยังครับพี่
เรากำลังใกล้ถึงยอดภูเขาแล้ว เราต้องลงจากภูเขาอีก
พอผมลงจากภูเขาเสร็จผมก็เหนื่อยเหนื่อยหน่อย แล้วพี่ไนท์ก็เดินมาบอกว่า
โฟล์ค พี่รู้สึกปวดท้อง
แล้วทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำล่ะ
ก็ข้างนอกห้องน้ำดูดีก็จริง แต่ข้างในนี่สิ แต่ผมก็กลัวว่าจะมีใครมาแกล้ง เพราะมีร่องอยู่ข้างบน
ผมกับพี่ไนท์ก็พูดเรื่องปวดท้องจนถึงเวลากินข้าวโห ผมก็รู้สึกนะว่าเรากำลังพูดเรื่องที่ไร้สาระที่สุดที่ผมเคยพูดมา เรื่องแค่ปวดท้อง โอเคมากันต่อดีกว่า หลังจากกินข้าวเสร็จพี่ๆก็ว่าให้ไป อาบน้ำแล้วก็กลับไปในโดม ในโดมที่ผมหมายถึงคือในโดมที่ทุกคนต้องมารวมกัน แล้วก็ทำกิจกรรมกัน ไม่ก็พูดประชุมอะไรดีนี้ เขาก็บอกว่าเราจะมาทำกิจกรรมกลางคืน คือใครแพ้ก็ลุกขึ้นแล้วมาเต้นนะฮะ คือเพลงที่เราต้องมาเต้นคือเพลงของเขา เขาจะร้องเพลงแล้วเราก็เต้นตามเขาที่เขาร้อง และวันแรกผมก็ชนะแบบใสๆแล้วผมก็นั่งดูพวกเขาเต้นแบบเพลินๆไปหน่อยจนจบกิจกรรมแล้วก็เข้านอนไปนอน ตอนที่ผมจับดูผมก็ได้ยินเสียง เสียงเท้าตึกตึก สัญชาตญาณผมก็คิดออกเลยว่ามันต้องมีอะไรแน่นอน เพราะเวลาช่วงดึกคือพี่ๆที่ค่ายเขาจะมาดูเราว่าเรานอนสนิทยังคือผมรีบหลับตาแบบแน่นเลย แต่แล้วก็โดนทำโทษอยู่ดี เพราะมีรุ่นน้องบางคนที่ยังไม่หลับแล้วเขาเปิดไฟฉายเล่นกันไปมาจนผู้คุมเขาเห็น จนพี่ๆเออไม่ดีไม่ได้ผู้คุมตีจนพี่ๆที่ค่ายเขาเห็นกัน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ นี่แค่วันแรก รอวันเข้าค่ายวันที่สองถึงสามที่เราจะทำอยู่ในนี้เร็วๆนี้ขอบคุณครับ